มาเด้อมาทางพี่เด้อมาขอ มาขนขุดดินแก่นน้ำกันเอามือนี้ลงแหกมัน ก็พ่อมีขุดได้ขุดอยู่แต่ว่าห้องแก่นแก่นดินท่ามซ้ำ เอาลองเบิ่งมือแรงจะเบิ่งของกันบัดนี้
กัดกันกัดกัน ขึ้นมาขึ้นมา
ไปดีวะ
จักหน่อยสู
บ่เกียน
จังหนูก็ให้อุ่นอยู่
อ้าวบัดนี้มาเบิ่งของกันบัดนี้ยามมื้อแลงบัดนี้ เออโอ้ เอามาเบิ่งเอาเบิ่ง
มือนี้ได้เปรียบหมู่ได้มือนี่
เออ ปูปูปู มาเบิ่งบัดนี้ใส่กบเอาเบิ่งดู โอ้โธ่ <laughs> เมื่อ <laughs> นอนไปเห็นท้ายเบิ่งคักๆไอ้ถอเว้ย
ป้าเป็นตัวไงแท้
หงายท้อง
แต่พันไทยแล้วเอาคืนเอา
เออ
คุ้มค่าตัวนั้นน่ะ
โอ้ บัก
เอาของละจับท้ายเอารถยังเดี๋ยวนี้
เดือ
นี่สั่นสิเห็นนี่
คุ้มค่าแล้วเบ่นี่เอา ใส่ดูอันนี้ไปลงไปลูกสองยกสองตัวนี้
นั่นละได้
อันนี้ยกสอง ใส่ดู
นี่นะ
เออ
สองคนยังบ่ได้ทอเพิ่นผู้ละคนละคนอยู่เด้ดิอู้ของข่อยท้ายของข่อยน้ำแน่ข่อยจะท้าย
มาว่า เอาเอา เอาทาย ของยายนี่ ปูดับ
ปูดับ
เออยายนี่ปูดับสายาเพิ่นเด้อ <laughs> มึงสิเลิกปานไหน
มีแต่ตัวบักใหญ่นะ นี่เพิ่นยังกองก้น
เออ เออดากสั้นซีรี โอ้โหโหโห
ไอ้สาวเพิ่นเอา
สั้นเพิ่นเอามัดไว้เด้
เอา
สั้นไว้แกนน่ะของเพิ่น
มัดละตีไม่ยีบัวโอ้ไม่ยีบัวใครอยู่
มาเอาของนี้
ใส่ไปสวนเด้อ อืม
แม่มึง
เออ
มีแต่อีปู
เงยลูกข่อยสิบ่เห็นสิเวียงนอกอ่ะ
เออ เออเอาเบิ่งเลย มาเบิ่งมาเลยอันนั้นไม่พูดใช่ไหม
ของไปอีปูทองบักใหญ่
เออ เออเว้ยเอาเอา เอาเอาแค่นี้ละคลิปนี้เอาซ้ำนี้เอาอืมมืออื่นลงมืออื่นไปต่อมือนี้ได้ซ้ำนี้ก็พอ